กะเตาไฟมันบ่ได้เตาแก๊สมันบ่ได้นึ่งไหม้เฮ้ย เตาเดียว
เราต้องจัดฉากให้ลุงนะลุง
ไปหาหายา
รีบไปข้าห้าง
เขาไม่เป็นธรรมชาติไงย่าเก้าอี้พลาสติก
เก็บตาห้าง
เสือมากิน
เอาเลยครับเฮ้ย วันนี้หิวหรอก
เดี๋ยวให้ลุงช่างกินก่อนเนาะลุงช่างไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ป้าดาเอาอันนั้นมาแน่เอาน้ำมือเราแน่
มีนเดี๋ยวก็ตกท่อนะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้สองขวด
เลยงานนี้โอ้โหดู โอ้โห โอ้โห
เดินห่างๆหน่อย
โอ้โหแสดงว่าอร่อยมากเลยนะ
เห็นยางไปทั้งปุ่น
ที่ที่กินเนี่ยก็หิว
ไปเก็บนี่จะไป
เห็นหมดแล้วเห็นครบแล้ว
ไม่ครบหรอก
งั้น
อ๋อ
จะเดินใต้ก็แบบ เเลยตักอาบ เล็กหน่อย
สรุปให้ไปปะเนี่ยไม่มิน
อ่ะลุงเสือไหม
ใส่หัวตัวเอง
มินสรุปว่าป้าปูได้ไปปะ
เดี๋ยว
ตัวไก่
เดี๋ยวให้ให้เพื่อนก่อน
ถามมาได้ความมาได้ไปแท้
เมื่อกี้นี่ไม่กล้าผ่านนะจะไปทางไหน เมื่อกี้นี่คือมาไม่กล้าผ่านนะ
อ๋อ
ว่าจะไปไหน
ๆไม่มีเรื่อง
ผักอะไรดาด้า
ผักที่ปลูกนี่ยา ไปหาผักมาให้นะ
ผักหญ้ามา
ตำกินกับส้มตำ
เขาบอกว่าผักที่ปลูกนี่ยา พัทยา
เขาเด็ดมาทั้งการทั้งงามันผู้ญาติเจ้าเด็ดธรรมดาอะไรยังไง
เออ
นี่จะกระเด็ดมาจะลูกเราเราคนธรรมดา
กินแบบนั้นเลยป่ะ
ไปกินข้าวไป
เออย่าเอาไปแบบนั้นก็ธรรมดา
เอาไปไปปูบอก
กินแล้วกินอีก
เออ
ธรรมดาที่ไหน
ปูให้เด็ดกินเลย ทิ่มเลย เออทิ่มกับข้าวเหนียวเออ เออ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เก็บกินทั้งต้น
ธรรมชาติ
เป็นส่วนตัว กินเป็นส่วนตัว
ลุงเก็บมาจากทางไหนรู้เปล่า ลุงเก็บมาจากทางไหนรู้เปล่า
หลังส้วม
หลังห้องน้ ก็ดีแล้วนี่
ธรรมชาติที่ปรุงแต่งได้
ให้วิ่งไปเก็บข้าว
ฝนมาแล้วเราไม่ต้องกลัวเราต้องได้หลังคา
แม่ลุงเสือเข้าเฟรมแม่
เมื่อบอกว่ามีจะนั่งตรงไหน
เข้าเฟรม
เดี๋ยวประดับ
อันน้อยก็ตัดมาอยู่ที่ หัวใหญ่อยู่นะหัวผู้โปนะ มันผู้ชมเลยวะ หัวผู้โปนึงนี่นะหัวใหญ่อ่ะ
อันเดในหัวขาไม่ด่าอันเด
บ่อีกตัวนึงตัวน้อยมันอยู่ข้างหลังบ่อันนี้กองหลังเลยบ่
มันเห็นอยู่สองอันเท่านั้นบ่แม่น
เออสองอัน
สองอัน
ก็สองอันกับตัวนี้กับตัวขาไม่ด่า
บ่ อันน้อยสั้นๆ
เบิร์ดสี่อัน อีกตัวนึงอยู่ที่
เห็นบ่
อีกตัวน้อยนะ
ตัวน้อยเดี๋ยวอยู่พักเอาก่อนนี่ดิ
มันมีตัวเดียวเหรอ
อยู่พัก
สามอันนี่เด้หนึ่งสองสาม
เข่ากับพี่น้องเอ้ย
หิว
ไม่ไข่ไม่มันจะเข่ากันนะ
เข้าเหนื่อย
เรียนแล้ว
เข่าหนึ่งบ่ทุก เออคนหนึ่งเนี่ยคือดี
ข้าว
เป้าขนาด
หนึ่งมาเช้าบ่ยา เอาเอาเอาสัตว์ เนี่ยกินบ่
อันนี้พัก
เอาไปไหว้พุ่นเนี่ย
เอิ้นพักอย่างพักขยาบ่
เอาไปไหว้พุ่นเนี่ย แม่กินค่ะ
กระดาษมันกินคือละ จุ่มเข้าไป
กินแต่แม่เจ้า
เข่าคนตกความเลย คือรถเข่าเบิดกับเข่ากัน
กินข้าว
ไปเด้อปุ๊
นอน
เป็นน้ำเขาละบอก
กลางดินกินกลางทราย
เรามาเป็นอะไร
โอ้ยคอยเห็ดคอยก็ลืมคอยเห็ดคอยก็ลืมคอยเคยเห็ดล่ะ
ต้องสอนใหม่เหมือนกัน
เคยเห็ดแล้วเคยเห็ดเบิดนั่นล่ะลืมเบิด
ต้องสอนใหม่เนาะ
จะไปเอาดินลงก็ลุงให้บาทนี่ละ
แล้วเราตกท่อแม่นี่หายไปไหนจมลงท่อ
บอกใส่
เบิ้งเบิ้ง
ซื้อมากเลย
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ไม่ต้องใช้ ใส่ถุงมือใช่ไหม กองบ่ ภาษาเจ้ากระเห็ดเร็วแท้
ฮะ
ตอดขึ้นนี่
แมน
เดี๋ยวจะไปกินแบบ
เห็ดอะไรต่อ
เกี่ยววันนี้
บ้านนิ้วบ้าน
อันละ
บ้านใหญ่ให้อยู่ลูก
เคยเห็นเลย
นะ ตอนมันตับ
ใส่ลวดเที่ยวเด้ออีแม่เด้อ
บ้าน
เขาใส่ลวดใส่ที่
นี่น่าจะมีก่อน เอาเราไปส่อง นั่นมีลูกนะ เอาลงลงจอดมันเอาลงมา
จ้า
สว่างเลยสว่างสว่าง
ป้าเล็กจะวิ่งไปนู่นนะเดี๋ยวตกท่อนะลูก
เออเดี๋ยวไว้
มิน ลุกขึ้นมาทำไมได้ถึงนี่ ฮะนอนที่ของที่จัง
โน่นกินข้าวแล้วบอก
เนี่ยเอามะม่วงให้
กิน ขาไก่ขาไก่ ต้มไก่ ต้มไก่เอาดีกว่า
กำลังมาทานอยู่
ฝากดูคลิปด้วยนะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวย
มินมินมินมาพี่เนี่ยไปเกอร์ท้อมินมาไหม
เก่งมาก
อ้าวมัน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 นี่เข้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีนักสับ
เอา
โอ้ยหัวกันหิมะ
ไม่เอาลูกไม่เอา
หิมะเต็มหัวเบิดแล้วหิมะนี่
ไม่เอา
เอาเลย
ป้าป้าไปแม่ป้า
ข้าไปนอนเม้นไป ใจมันง่วงนอนแล้วล่ะ
หิมะประเทศไทยนี่บ่เอาเด้อ
อัน อันเอาอันมุงข้าวไว้เล็กน้อยค่ะบอก
เอาเงินมาทอนเด้อเงินค่าน้ำไอ้เครื่องดื่มมาเด้อ
เอาได้เขาแล้วเข้า
โอ้ย อันไฟ ก็ได้เอาหม้อค้างนะ ย่างลบขึ้นไปกัน ย่าแล้วไปอยู่บ่ ไฟ ไฟเตาแล้ว
มันเหมือนหิมะเลย
จนหน่อยหันไปอ้าวคือหาย
ที่บ้านเหมือนหิมะไหม
เหมือนค่ะ
กุญแจตัวน้อยหน่อย
เวนไม่ต้องสร้างมิวสิก
มันอันนี้ที่แล้ว หัวก็โป๊กนี่แหละเนาะ ทำบอกเขาตัดเนาะ
หิมะ
รอเห็นปะ
ไม่ต้องสร้างมิวสิกจ้า
เรื่องนี้
หิมะเต็มเสาเลย
โอ้ยเราดินดมไหลเตยนะเด้อ ปะดาดมเนี่ยบ้าบ้าแล้วมันจะดมเนี่ยว่ะ
ประดาดม
อ๋อมาขวดอยู่บุญมาข่อยกินเนี่ย
อ่ะบอกไร
มิน
พัดอะแบบนี้ตั้งแต่
ไม่ต้องสร้างหิมะ
อ้วน
เอาเอา เอายัง
มีผู้ยุเฮ้ย
เอามาเงินร้อนนะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้อ
โบ้นะ
เมื่อจะไม่ซื้อหรอจ๊ะ
บ่แล้ว
อ่ะซื้อแล้วนะเลย
อืมก็จะซื้อกินตอนใดก็แล้วแต่ข่อยเนาะ กินมันกินหมูก็เล่นแล้วบ่เบื่อบ่ นี่ตามมือจะกินอีกได้กว่า เขาไม่ได้ซาขายได้เขาขายตลอดเลย
หิมะ ไม่เหมือนหิมะเลย ถ้าหิมะจริงต้อง
ครับเนาะ โอ้เก่งเหรอวะ เอาเอา
เก่งถูกใจได้บาท
เก่งเก่งเก่งเป็นวะ
ถูกใจตัวไปย่องเลย แข่งเก่งบาทนี่เอาเอา
มันเหมือนเงือกหิมะ
เออ
หิมะเต็มเลย หิมะเต็ม
หิมะเต็มเลยบ่ ลุงเสือนี่ชอบหิมะเนาะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
หนึ่งผ้า หนึ่งผ้านั่นแม่หมายเขาที่นิ่ม